ปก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 เออเออเออโอ้ยโอ้ยตีไอ้ สวัสดี
ไปแล้วคุณ ลูกชายเจ้านอนแล้ว
ครับ
ไปบ่
วันนี้คุณได้โชคใช่ไหม
มันหูอยู่แต่ใด
คุณได้โชคไหม
เคยหูอยู่แต่ใด
ผมเห็นคุณกุ๊บกิ๊บกุ๊บกิ๊บกับแม่วอนอยู่
บ่เด้อ
แม่นบ่
อ๋อบ่
ไหนขอดูหน่อย
หือ
ขอดูหน่อย
ลูกชายเนี่ยเชียงไว้แล้วเก็บไว้แล้ว
ข้าวหอมได้โชคเอ้ยไม่ใช่
ข้าวหอมได้โชค
น้องแหลนได้โชคนะ น้องแหลนได้โชคนะวันนี้คุณไปถวายน้องดาวหรือยังคุณได้โชคกับน้องดาว
กำลัง
กำลัง ไหนของคุณอยู่ไหน
นี่
โอ้โหกล้วยน้ำว้าสดๆร้อนๆเลยครับ สวยๆเลย กล้วยน้ำว้านะ
แป๊บนึง
กำลังจะออเดอร์นะโอ้ยเปรี้ยวปาก
หิวแล้วหิวแล้ว
<coughs> เดี๋ยว น้องแหลนจะไป ถวายกล้วยให้น้องดาวนะ น้องดาวให้โชคหลายงวดแล้ว กล้วยเก้าหวี กล้วยน้ำว้า ทำอะไรให้ได้กล้วยครับวะ นี่ฮะน้องดาว
ที่หนึ่งมีออเดอร์ให้แม่
โอ้โห โอ้โห ดังดี
อื้อหือ
นี่ครับ
แป๊บนึง
บรรยากาศ ก่อนเลิกเรียน เฮ้ยปลาขะแยงทำอะไร ปลาขะแยงดีด วันนี้ปลาขะแยงมาแปลกมาก นอนเฉยเลย โอ้ชนเสาแล้ว ชนเสาแล้ว เดี๋ยวระหว่างรอเดี๋ยวน้องแหลนเตรียมตัวอยู่นะฮะ น้องแหลนจะไป โอ้อาหารเย็นเลย เป็นตะเสียบ คำน้อย กล้วย
เอาไว้เลยเนาะ มาเดิน
<coughs> ไหนเธอ
เดี๋ยว <laughs> เดี๋ยวพูดถึงฮะ
ขอดูหน่อยดิ ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
คะ จากพี่ลุง
คุณได้โชค
ให้ดาวสองมัด
มาหลังไมค์กันมา
แมนค่ะ
จากใครนะ
จากพี่ลุงย่าให้น้องดาวสองมัดค่ะ
ขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับพี่ลุงครับ
โอ๊ยไม่กินค่ะ
สมปาก เอาละเอาละเอาละ
พี่แม่มาผู้ใดถือเลขแนวสั่น พี่อ้วนว่าตะเลิน เพิ่มเอากล้วยถวายให้น้องดาว1,000 คะแนนอ๋อพี่อ้วน ขอบคุณมากครับพี่อ้วน
1,000 คะแนน
ไปคุณไปถวายพร้อมเลยไป
นับแน่
น้องแหลนก็จะไปถวายเหมือนกันนะฮะนี่เลย9 หวีนะฮะสวยๆเลย เสียบป่ะพ่อเจ๊ก เสียบครับ หาน้องไว้เป็นยังไงมื้อนี้
เมื่อย
เมื่อย ขับรถเรียนวัดมือเขา
แมน เขียนอ่ะ
ผลไม้
บูเลยบูเลย
เฮ้ย ผลไม้
ครับผม แต่บัตร
การเป็นอยู่ของโรงเรียนนะครับ
โอ้เพิ่งได้
รวมด้วยช่วยกันดู กองอ้อยแต่ละกองนะครับ
ครับว่าตะกร้านี้คือ
กินมันกลางแตกเจ้ากับประตวงก่อนเนาะ
ยังขึ้นฝัง
ทางมันน้ำกันน่ะล่ะ
เอา ไปเก็บไว้ พี่อ้วนจัดให้แล้วนะครับ
นี่ฮะนี่ของพี่อ้วน โอ้ยตกใจหมดแล้วโอ้ย
ไม่ได้ล้างไม่ได้ล้าง
ยังไม่ได้ล้าง
เรียนที่เรียนแน่
เห็นแล้วเอาไปแล้ว
คุณยาย โอ้ได้ยินเสียงพ่อดาวเป็นยังไงบ้าง
20 ปีลบหรือยัง
แข็งแรงขึ้นปังๆเลยใช่ไหม
โอเคจิกแล้วโอ้ยเดินสีกันขางที่ไม่บอกค่ะเดินเติบโตมาสีกันขางที่เรา
มันเหนื่อย
โอ้โหออเดอร์มารัวๆใช่ไหม
ใช่นอนไปไม่ได้
เอามาโชว์นิดนึง
ไปกินทาง
นี่นี่นี่ โอ้โห ดูหน้าตานะ ปาติโถถ่ายไว้เป็นหลักฐาน 90 คุณเอามาจากไหน
ฮะเอามาจากน้องดาว
หน้าผากเลย
ใช่
คุณโชคดีมากเลยนะ เดี๋ยวอีกสักครู่คุณไปถวายนะ
ค่ะ
โอเคนะครับ โอ้
5 โมง
คุณจะไปถวายกล้วยน้องดาวใช่ไหมเนี่ย
ไป ไปพะเลิน
โอ้โหเด็กหัดเดิน
วันนี้จะมาถวายกล้วยกับน้องดาว
ทำไมต้องถวายกล้วยน้อง
ก็ได้โชคกับน้องดาวสองรอบแล้ว วันนี้ก็เลยว่าถูกมาสองวันแล้วก็เลยมาถวายน้องดาวกล้วยเก้าหวี
ถวายน้องดาวถวายพ่อเลย
โอ้ถวายเขาเล่นน้ำหมอ
สุดยอดลูกนี่แหละทำความดีไม่เสียหาย แล้วก็อย่าลืมนึกถึงบุญคุณคนที่สร้างเรามา ดีแล้วดีแล้วดีแล้วครับ
นะครับน้องดาวเจิมหัวให้หน่อยนะน้องดาว โอ้โห เห็น <laughs> อ๋อ
ล้างแล้ว
ล้างแล้วล้างแล้ว
กล้วยน้ำว้า
กล้วยน้ำว้ายังดี
เออ
เอาหยิบเอาลูกหยิบเอา
โอ้ย
จะเอา
อย่าได้เยอะเอา
เอาไปได้ลูก
จุ๊บโอ้ย
โอ้ยอยากหอมแก้มผู้สาว โอ้
จับดีจับดีดาวจับดี จับดีจับดีไม่ต้องเอาเยอะไม่ต้องเอาเยอะ
เอาลูกเดียวเฮ้ย
เอาไว้ให้ยูก็เสียให้ยู
เออ
เออ
เอา
ข้อหัวบังข้อหัวบัง
เอาเยอะอย่าเอาเยอะ
ข้อหัวบัง
อย่าเอาเยอะพอแล้วดาว
เยอะเยอะ
อย่าเอาเยอะ
โอ้ยโจกเอาเบิดแล้วโอ้ โอ้โห
ไปข้อหัวไอ้เนี่ยเท้าหันหมัน
เออ
อ๋อ
ข้อหัวจักบาทเนี่ย
นั่งลง
งวดหน้ารางวัลที่หนึ่งเลย
เมียนมา
งวดหน้าเดี๋ยวเอารางวัลที่หนึ่งเลยนะ
ดาวข้อหัวก่อนเร็วเพราะ
ปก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 เออเออเออโอ้ยโอ้ยตีไอ้แก
หมานหมานหมานแหลม
โอ้ โอ้โหพระพิฆเนศน้อย
สวยข้างพ่อ
สวยข้างพร้อมเออ
โอ้สวงเลยบานตื่นเลยบาน
สวง
ก็สิรับอยู่
เสารับเร็วอยู่
รับแล้ว
โอ้โหนะฮะ
หัวหน้าสามตัว
งวดนี้สองตัว งวดหน้าสามตัว เออ บักยางคักเลย โอ้โห
คุณอะไรคุณอร
บ่ธรรมดา ไปบ่อยากไปเขาจะสลบว่ะ เจ้ายังซ้ำนี่
พอยังขนาดนี้
เออ โอเคนะครับ ก็น้องเรนก็จะทำการจัดออเดอร์ต่อนะฮะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเด้อแม่แม่ FC สำหรับคลิปนี้
มาถวายน้องดาวหน่อยเร็ว
ขอตัว
กล้วยสองจ้า
ปิดไลฟ์ก่อน เอ้ย ปิดคลิปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ
เอาอุ้ย
หลวงพ่อ